เล่นอะไรอุ้ยน้องกบ Oh my god สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคน และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็ไม่อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วกับ Minecraft ซีรีส์เอาชีวิตรอด 1.19 ของบุ๋มนั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้เป็น EP 1 คือแบบก็นานมากๆแล้วที่บุ๋มไม่ได้เล่นแบบเอาชีวิตรอดแบบจริงจังแบบนี้นะคะทุกคนเหตุผลที่ต้องมาเล่นก็เพราะว่ามันมีสิ่งที่อัปเดตมาใหม่แล้วโดนใจเรามากๆอย่างเช่นไหนจะเป็น เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันจะมีเมืองใต้พิภพไปอีกอะค่ะทุกคนแล้วก็จะมีพวก biome mangrove ใช่ไหมที่จะเป็นป่าโกงกางคือบอกเลยนะคะว่าไม่เล่นก็คือพลาดมาก 1.19 นี่คือแบบสิ่งที่เรารอคอยมาทุกอย่างเลยก็ว่าได้ โอเคตอนนี้ได้ไม้มาแล้วรีบแปรเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้แบบว่าไปหาขุดหินกันนะคะซึ่ง จริงๆอันนี้บุ๋มก็ใช้ seed ที่บุ๋มเคยแจกไปในช่องนะคะที่ทำเป็นแบบ YouTube Short นะคะทุกคนแล้วมันสวยดีก็เลยแบบลองมาใช้เล่นชีวิตรอดเลยแล้วกันแต่ว่าอย่างอื่นคือยังไม่ได้สำรวจนะไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำแล้วก็ตอนนี้ก็งงมากด้วยว่าตัวเองอยู่ตรงไหน <laughs> เกิดมาแล้วก็เอ้าเราต้องไปทางไหนก่อนเนี่ยขอทำเป็นที่ขุดเลยแล้วกันนี่เป็นที่ขุดหินคือบุ๋มอัดคลิปไปแล้วประมาณ3รอบนะคะทุกคนรอบแรกใส่ซีดผิด <laughs> รอบที่2ลืมเปิดไมค์ <laughs> รอบที่3โอเคกว่าจะได้บอกเลยว่าเหนื่อยมากกว่าจะออกเป็นคลิปนี้ก็ถ้าหากชอบใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันเนาะอันนี้แล้วก็จะแบบว่าพยายามทำให้ได้เยอะมากที่สุดแล้วกันนะคะเราอาจไม่ได้เล่นเป็นแบบ hardcore นะคะทุกคนเพราะว่ากลัวตายก่อนดังนั้นก็ <laughs> เล่นแบบปกติเนี่ยเนาะถึงจะได้แบบซีรีส์ยาวๆนะคะรู้สึกว่าวันนี้เราจะพูดมากไปนิดนึงนะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนานทีกลับมามันก็ต้องมีความตื่นเต้นกันหน่อยใช่ไหมโอเคแล้วเราก็จะทำเป็นอ่ะขวานมาทุกคนนี่บุ๋มก็มีขวานแล้วก็มีที่ขุดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขอตัดไม้เพิ่มหน่อยแล้วกันนะคะแถวนี้ก็มีไม้ที่เราอยากได้อยู่พอดีเลยเดี๋ยวกะว่าจะไปตามหาหมู่บ้านต่อนะคะเพราะว่าเราก็แอบเห็น spoil map นี้นิดนึงแล้วนะคะมันจะมีหมู่บ้านที่อยู่ติดกับ biome mangrove ก็เลยอยากจะไปดูสักหน่อยว่าหมู่บ้านนั้นมันจะมีของดีๆอะไรให้เราหรือเปล่า โอเคตัดไม้ไปค่ะทุกคนวันแรกนี่ก็ถือว่าหนักเอาเรื่อง <laughs> ว่าแต่ว่ามันคือทางไหนนะทางไป biome mangrove เดี๋ยวขอดูที่สูงก่อนแล้วกันนะคะมองและอ่ะฝั่งนี้ค่ะไปกันเลยเราจะไปสัมผัสไม้สีแดงกัน ตื่นเต้นนะทุกคน คือแบบเป็นไบโอมที่บุ๋มแบบรอคอยมากๆเลยเอาจริงปกติจะไม่ได้แบบว้าวกับการอัปเดตอะไรเท่าไหร่แต่รอบนี้ว้าวจริงค่ะทุกคนว้าวจนต้องแบบอยากเล่นอะ <laughs> จริงๆถ้าไม่เปิดโหวตบุ๋มก็เล่นอยู่แล้วนะแต่แบบว่าเปิดโหวตพอให้ทุกคนรู้หน่อยละกันว่าเราแบบเล่นอะไรอุ้ยน้องกบ Oh my god เราเจอกันครั้งแรกหวัดดี เราอยากรู้จังเลยว่านายเนี่ยจะ drop อะไรให้เราขอลองหน่อยละกันเราขอโทษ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 โอเค ก็ ไม่ drop อะไรเลยขอโทษแล้วกันนะเจ้ากบนะ นี่ แล้วก็อันนี้เหมือนมันจะอมน้ำได้ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งมันดีมากๆเวลาเราจะปลูกผักปลูกอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องแบบเทน้ำอีกต่อไปใช่ไหมคะทุกคน ไม่ใช่สิไม่ต้องเรียกว่าเทต้องเรียกว่าเราจะได้ไม่ต้องหาอะไรมาปิดน้ำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเดินตกแล้วก็แค่วางบล็อกอันนี้แล้วก็วางน้ำก็จบค่ะ แต่อย่างอื่นเลยบุ๋มหยุดพูดก่อน <laughs> ตอนนี้ตัดไม้ที่เราอยากได้ก่อน โอ้โห สุดยอดไปเลย บุ๋มไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปMinecraft hack ไปหรือยังที่แบบจะเกี่ยวกับพวกของใหม่ๆใน biome ใหม่นะคะหรือว่าเคยทำแล้วก็ไม่รู้นะที่แบบว่าอันเนี้ยเอาไปทำเป็นแบบว่าเป็นเนื้อปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมากทุกคน <laughs> ขอบมันสีน้ำตาลแล้วก็แบบตรงกลางมันสีแดงไงเฮ้ยมันจะไม่เหมือนยังไงกันล่ะโอ้ตอนนี้คือตั้งใจมากเลยเนี่ย ได้ไม้มาจำนวน16ถ้ามีเหล็กนะบอกเลยตัดยับกว่านี้แน่นอนแต่ว่าขอเอาแบบไม้ที่มันจะหายากในอนาคตก่อนแล้วกันนะคะอย่างเช่นไม้ขาวจะเอาไว้ทำพื้นบ้านไม้โอ๊กก็ไม่น่าหายากนะเอาจริง <laughs> จริงๆบุ๋มก็จะทำบ้านใกล้ๆกับไบโอมแมนโกรฟเนี่ยค่ะแต่ต้องเดินทางกันสักหน่อยเพราะว่ามันจะมีหมู่บ้านอยู่ข้างหน้า เอ๊ะแล้วบล็อกนี่คือบล็อกอะไรนะมันเป็นโอ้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 โหดีนะเนี่ยเป็นถ้ำน้ำ ไม่งั้นคือขิดแล้วหนึ่งโอ้โหถือท็อตเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเหมือนท็อต <laughs> เหมือนท็อตก็ยังแบบว่าไม่ค่อยสว่างเลยเนี่ยโอเคคือแบบบุ๋มถือท็อตแล้วมันก็ยังไม่สว่างนั่นก็หมายความว่า มันจะไม่สว่างให้เราใช่ไหม ที่มันไม่สว่างก็อาจจะเป็นได้หลายปัจจัยนะคะอย่างเช่นแบบว่าโหเดี๋ยวน้ำทำไมน้ำเยอะจังเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเวอร์ชันใหม่ shader ยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ลง OptiFine โดยตรงมา อันนี้บุ๋มลง shader กับ Sodium Iris นะคะก็จะเป็นแบบเหมือน mod ตัวหนึ่งอะที่ช่วยในการแบบช่วยให้เราลง shader ได้ โอเคตอนนี้เรา <laughs> ต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะแต่เอาจริงป่านี้ก็แบบสวยดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่จะให้มาอยู่จริงๆก็คงไม่ไหวอะนะมันอารมณ์เหมือนกับป่าไม้โอ๊กดำอะค่ะทุกคนอู้ป่าไม้โอ๊กดำที่มันจะแบบมันก็สวยแต่ <laughs> เอาจริงให้อยู่ข้างในก็คงไม่ไหวอู้นี่ไงหมู่บ้านของเรา นี่เราออกมาจากป่าแล้ว SwiftieCraftmer ผู้ออกมาจากป่า <laughs> มาเจอหมู่บ้านแบบนี้ก็ต้องมาโดของกันสักหน่อยสิ่งแรกที่จะโดก็ไม่ใช่อะไรเลยค่ะอาหารค่ะอยากได้อาหารมากเลยเนาะคือแบบไม่มีอาหารกินเลยจังหวะนี้ ต้องมีอาหารโอ้ขอบคุณสำหรับขนมปังตั้งหนึ่งก้อน ขอบคุณมากๆเลยมันจะไม่มีฟางข้าวมีอะไรวางไว้หน่อยหรอเนี่ยอุ๊ยน้องแงวหวัดดีลูก ในอนาคตบุ๋มจับไปเลี้ยงแน่นอนแมวใครก็ไม่รู้ ต่อไปโอ้โหเดี๋ยวทำไมแบบอยู่แบบนี้มีการบั๊กมานิดหน่อยวันนี้ iron golem ไม่เจอกันตั้งนานโอ้ปกติเจอหมู่บ้านเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเจอ iron golem สักเท่าไหร่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่เจอ โอ้ ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้โหแต่อย่างน้อยก็มีสิ่งนี้ ว่าแล้วเชียร์เขาต้องมีของอะไรให้เรานิดหน่อย โอ้ขอบคุณค่ะขอหนังสัตว์ด้วยเลยละกัน มีแค่นี้ใช่ไหม ก็ดีกว่าไม่มีนะอ่ะโอ้มีแอปเปิล ดูเหมือนว่าชีวิตรอดของเราในรอบนี้ต้องกินแต่มันฝรั่งเป็นหลักแล้วนะคะเนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนมีอีกหลังนึงตรงนู้นลืมเห็นได้ยังไงกันนะเดี๋ยวขอวิ่งไปดูเลยขอแบบที่ขุดเหล็กหรืออะไรแบบแจ่มๆหน่อยละกันชะแวบชะแวบ ชุดเกราะเหล็กเลยสิคะขอบคุณสำหรับชุดเกราะเหล็กค่ะใส่เข้าไปเลย เป็นไงแล้วตอนนี้บุ๋มก็ได้ชุดเกราะมาสักนิดนึงแล้วเป็นไงเพิ่งเริ่มมานะเนี่ยอ๋อทำไงต่อดีโอ้ตรงนี้มีความเป็นแบบท่าน้ำด้วยแฮะเอาจริงหมู่บ้านตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเราขอดูบ้านทุกหลังก่อนขั้นแรกขอโดเตียงมาสักหนึ่งอันละกันขอหน่อยนะคะยังไม่มีเตียงนอนเลยไม่รู้ว่าจะไปขโมยของลุงคนไหนมาหรือเปล่าแต่ขอมาก่อนเดี๋ยวเอามาคืนให้นะถ้าไม่ลืมนะโอเคแถวนี้อะไรเนี่ยมีคอกนะคะแต่ไม่มีสัตว์อะไรเลย หมู่บ้านนี้ไม่มีฟางข้าวแฮะ ผิดหวังนิดหน่อยบุ๋มคิดว่าเราเดินไปอีกสักพักนึงแล้วกันเผื่อมันจะมีแบบที่โล่งๆกว้างๆให้เราสามารถทำอะไรได้ตามใจนะคะแถวนี้น่าจะกำลังดีเอาแถวนี้เป็นแบบบริเวณบ้านของเราก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่กับชาวบ้านตลอดใช่ไหมล่ะเอาล่ะตรงนี้มันอาจจะเป็น location ที่ดีแต่ขอวิ่งดูก่อนเผื่อมันมีอะไรที่ดีกว่าวันที่น้องวัวมีกี่ตัวถ้ามีตัวเดียวไม่ฆ่านะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีตัวไว้สืบพันธุ์ จะข้ามเร็วอะไรขนาดนั้นตรงนี้เหมือนจะเป็นเกาะนะคะแล้วก็ฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นป่า jungle ไหนดูโอ้โหใช่จริงๆด้วยเป็นป่า jungle นี่ค่ะทุกคน น่าสนใจนะป่า jungle งั้นหรอยังไงก็ไม่รู้รู้แต่ว่าขอนอนก่อนแล้วกันนะคะกลางคืนคงไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่โอเคงั้นเนี่ยบุ๋มขอฝากของไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เราจะทำเรือออกไปล่องดูกันว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนน่าทำบ้านไหมไฟอะไรเล่นอะไรเนี่ยบางคนอาจจะเริ่มหัวร้อนที่บุ๋มไม่กินข้าวสักทีเนี่ยขอโทษนะพอดีลืมเห็นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆนี้กันเลยดีกว่านะคะว่าแบบมันจะมีอะไรให้เราแบบว่าน่าทำน่าอยู่ไหมตรงนั้นออกไปน่าจะเป็นทะเลเลยมั้งคะเนี่ยแล้วเกาะตรงนี้ล่ะมันมีอะไร เหมือนว่ามันจะเป็นแผ่นดินใหญ่นะคะที่ต่อมาจากฝั่งนู้นโอเคมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวขอลงไปสำรวจตรงนี้กันสักหน่อยถ้าน่าสนใจเนี่ยจะได้ทำเป็นพื้นที่ทำบ้านของเราเลย โอเค มันน่าสนใจนะแต่เราต้องขุดเยอะหน่อยนะคะเอาอย่างนี้เลยนะเท่าที่มองนะคะก็ยังไม่โดนใจเท่าไหร่เอาจริงตรงนี้มันก็น่าจะเพียงพอสำหรับงานแบบอยู่นะเฮ้ยน้ำไม่เท่ากันเหรออ๋อไม่ใช่บล็อกมันไอ้นี่โอเค ไอเราก็ตกใจเอ้ยแต่แบบพื้นที่ไม่เท่ากันจริง นานๆทีเห็นนะเนี่ยแปลกตาแฮะ มันก็ป่าดีอะค่ะแต่ว่าอยู่ทางนู้นแหละ ถ้าอยากอยู่ทางนี้เดี๋ยวค่อยย้ายอารยธรรมมาอีกทีเพราะว่ามันต้องแบบต้องทำอะไรอีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราลองอ้อมไปดูฝั่งนู้นกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเอาจริงต่อกับทะเลก็ดีนะคะแบบจะได้แบบเดินทางสะดวกสบายไงไม่ใช่ทะเลทีเดียวแฮะตรงนี้ก็ยังเป็นแบบเกาะป่า jungle สวยๆงามๆแล้วตรงนี้มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันน่าดูแบบนี้คะทุกคน โอ้โห เฮ้ยอันนี้สวย เฮ้ยตรงนี้สวยมากเลยอะ มันเป็น location ที่ดีที่จะทำบ้านสักหลังนึงน้อยๆตรงนี้นะคะ <laughs> คือบุ๋มชอบอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย แต่มันไกลหมู่บ้านนิดนึงอะสิมองไม่เห็นเลยพายเรือกลับมาแล้วนะคะทุกคนเอาจริงๆตรงนั้นมันสวยมากเลยนะแต่ตรงนี้มันได้แบบพื้นที่ติดป่าโกงกางอะตรงนี้บุ๋มอาจจะเอาไว้ทำแบบว่าสัญลักษณ์บ้านของเราได้หรือไม่ก็ อาจจะเอาออกทีหลังมองจากมุมสูงแล้วตรงนี้จะเป็นแบบนี้ข้างในนี้ก็อาจจะทำอะไรได้อีกเยอะแต่แบบมันดูลึกลับไปหน่อยคือบุ๋มเองก็เชียร์ตัวเองให้เอาตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านแล้วก็อยู่ใกล้กับแมนโกรฟด้วยแล้วก็ตรงนู้นก็สวยโอ้ยเลือกไม่ได้ <laughs> ขอร้องเถอะทำไมมันต้องมีแต่ที่สวยงามๆด้วยเนี่ยเอาเป็นว่าขั้นแรกมาเอาของของเรากลับไปก่อน
A few moments later.
ชอบ location ตรงหมู่บ้านที่สุดแล้วอ่ะตอนเนี้ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะมาทำให้ตรงนี้มันสวยขึ้นเองแล้วกันนะคะก็มาเลือกตรงป่าโกงกางนี่แหละ เอาจริงๆติดใจตรงนู้นมากกว่าแต่บุ๋มแบบขับเรือวนหลายรอบมากสุดท้ายก็เอาตรงนี้แหละค่ะเผื่อทำอะไรในอนาคตด้วยแล้วถ้าอยากได้ที่อื่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยแบบย้ายไปทีหลังก็ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรโอเคเดี๋ยวเราจะทำการทำเป็นบ้านสักหลังนึงขึ้นมาก่อนนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ว่าเราจะอยู่ตรงนี้นะ <laughs> มันต้องมีเตียงใช่ไหม วางเตียงไงดีเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะทำเป็นเหมือนที่อยู่ชั่วคราวก่อนโอเค เดี๋ยวจะใส่เป็นกล่องไว้ทั้งสองข้างด้วยนี่คือจะเป็นเต็นท์นอนของเรานะคะทุกคนถามว่าทำไมต้องเป็นทำเป็นเต็นท์นอนก่อนอันนี้บุ๋มก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ความรู้สึกก็คืออยากทำไม่ไหว โดยสีที่เราใช้ก็คือจะใช้เป็นไม้โอ๊กกับไม้แมนโกรฟไม้โอ๊กก็ ปึ๊บปึ๊บ เล็กเกินทุกคน <laughs> บางทีอะเนาะ บุ๋มมาทำอะไรที่มันเล็กเกินจริงๆตรงนี้มันขยับมาได้อีกข้างในต้องเป็นแบบ3บล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะพอดี นี่ก็วางตรงกลางไปทุกคนว่าบุ๋มจะทำบ้านทันไหมไม่ใช่บ้านสิแคมป์ แล้วก็ใส่กล่อง กล่อง2ใบนี่ใส่ตรงหัวเตียงได้ไหมอ่ะได้ แล้วก็ จริงๆมันจะเป็นบันไดมาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ตกลงกับตัวเองไม่ได้สักทีปึ๊บอ้าวลืมกินอาหารอีกแล้วอะไรกันเนี่ยหิวบ่อยมากแม่ปึ๊บ ชึบ อ้าวหมดอีกแล้วเดี๋ยวเวลารื้อตรงนี้มันก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วง ได้ไหมเฮ้ยได้เฉยทุกคนมันได้เฉย แล้วตรงกลางทำไงดีอะ เราปล่อยไว้ก่อนละกันแล้วก็ตรงนี้มันได้กับหัว วางบล็อก ตอนนี้ก็คือมีความพยายามมาก <laughs> เอาจริงๆ บ้านหลังแรกต้องพยายามขนาดนี้เลยใช่ไหมคำตอบก็คือใช่แล้วจริงๆบุ๋มจะเรียกมันว่าเต็นท์ด้วยซ้ำนะแต่ดูไปดูมามันก็พอจะเป็นบ้านได้อยู่แล้วก็บันไดบันไดกับหัว บล็อกบล็อก บันได บันไดแล้วก็บันไดกลับหัว ตรงนี้ถ่ายแบบนี้แล้วกันโอเคส่วนที่เหลือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ยังไม่ได้คิดส่วนที่เหลือมาเท่าไหร่เลยจริงๆมันใส่สแลบได้นะคะทุกคนแต่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันอะ เอาแบบเท่าที่ได้ไปก่อน แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะวางพวกบล็อกต่างๆให้มันเลยขึ้นมาเลย ถามว่าทำทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ปิดมาก่อนชึบชึบ ชึบชึบ แล้วก็ปิดเข้ามา แล้วก็ปิดฝั่งนี้แล้วก็ปิดตรงกลางแต่จริงๆมันจะเป็นประตูหน้าบ้านไงทุกคนมันก็จะแบบ ปิดไปเลยก็ได้อะสรุปก็คือปิดเนาะ <laughs> ตกลงกับตัวเองก็ไม่ได้สักทีอีกแล้ว ต่อไปก็ทำเป็นบันไดค่ะปิดแบบนี้ เข้าบ้านก็เอา เตียงวางใหม่ เอาของพวกนี้ออกมาดีกว่า วางตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะแล้วแฮะไม้เบรชหมดเหรอ เอาจริงดิไม่เป็นไรทำแบบนี้ก็ได้ไม่มีใครรู้จริงขนาดเรายังไม่รู้เลยวางบล็อกอันนี้ชึบแล้วก็กล่อง2ใบก็ได้ ส่วนข้างหลังบุ๋มว่า มันน่าจะพอหยวนหยวนได้อยู่นะ ใช้เป็นไม้ขาวไปเลย ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนสักหน่อย pattern มันอาจจะต่างกันนิดนึง บางแบบนี้แทน อ่ะเอาออกไปก่อนตรงนี้ <laughs> มันวางไม่ได้ เดี๋ยวเราใช้เป็นพวกแถบดอวางได้ไหมหรือไม่ก็วางนี้มาเลย ไม่มีใครเห็นหรอกเนาะ คนดูบอกคนดูรู้คนดูเห็น <laughs> แต่บุ๋มก็วางไปแล้ว แล้วก็ใช้ทำแถบดอดีมากโอ้สวยนะเนี่ย ใช้ได้เลย ต่อไปปักไฟปักไฟ แล้วก็เหลือพื้นนะคะเดี๋ยวขอทำเป็น ที่ขุดไปเลย แล้วก็วางเป็นพื้นไม้ขาว นี่ทำประตู ประตูไม้ขาวแล้วกันอะจะได้สีตัดๆกันหน่อยงงมากสีประตู <laughs> โอเคได้นะคะ ได้แหละบ้านหลังแรกของเรานี่ค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอนอนกันหน่อยแล้วกัน โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP แรกของเราก็คือได้บ้านหนึ่งหลังแล้วนี่ค่ะทุกคนก็ถ้าหากชอบใจคลิปนี้อยากให้ EP 2 มาเร็วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย